ทำน้ำยาขนมจีน ทำเองกินเองเนาะ นี่ครับน้ำยาขนมจีน น้ำยาปลานิล สองตัว น้ำยาขนมจีนขนมเส้นนะครับทำเองกินเองเนาะแซ่บๆครับติดตามครับ เอาแต่เนื้อมัน มันตำให้ละเอียด ตำให้ละเอียดนะ นั่งตำเลยดิเออตำช่วย จะได้กินไวๆยกมือตำ
ตำเลย
อืม แซ่บๆพี่น้อง อ้าวลืมสวัสดีเนาะ สวัสดีครับก่อนเลย สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคน <laughs> ได้โทรศัพท์แตก เล่น ของเล่น แซ่บ แล้วก็ใส่ใบแมงลักด้วย
เอาไป หรือว่าจะเป็นปู่มาทำหนู
อืมตักแล้วครับ เมื่อกี้แม่กินแล้วเนาะแต่เรากินทีหลังเนาะ นี่ใส่ใบแมงลักถั่วงอก เราไม่มีผักอะไรหลายอย่างเนาะ แซ่บๆดูครับกันครับ เอฟ ซี ทุกคน ขนมจีนน้ำยาปลานิล ขนมจีนน้ำยาปลานิลครับ ขออนุญาตกินกันครับ แซ่บๆแบบบ้านๆง่ายๆเนาะ กินง่าย ตักไม่ได้กินเลยเนาะ ดีดจมูก <laughs> ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับ
ริงๆว่าไง ทำตัวน่ารังเกียจแบบน่ารำคาญเลยและครูก็คิดฉันไม่รับ ไรญาติขาดนิดมีแต่ความขมขื่นกับโรดริโก แม้แต่เอ๊ะแก่ๆก็ยังเปลี่ยนได้ เธอจะให้โอกาสฉันได้หรือเปล่า ไม่รู้สิ ทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมาก ขอร้อง ก็ได้เออฉันจะให้โอกาสเธออีกครั้ง
ทำอะไรกันต่อดีล่ะเพื่อนรัก
เออคิดดูก่อน รู้แล้ว เพื่อนรักจะเขียนจดหมายชื่นชมกันว่าอีกฝ่ายสุดยอดแค่ไหน
ว้าวฉันได้เป็นมิตรจริงๆแล้วเขียนอะไรดี
อ่า งั้นก็เอาเรื่องครูเราเพียงทุกอย่างเป็นเอกฉันท์นะที่กล่าวมาข้างต้นว่าครูซิเมียนสมควรได้รับรางวัลครูในดวงใจของปีนี้ไง
รางวัลครูในดวงใจโอเคเรียบร้อย
ได้มาจนได้
ครูใจดีสุดๆไปเลยนะเนี่ยล่ะพลังแห่งมิตรภาพ ว้าวแม่โอเคมี่ให้ครูซิเมียนเหรอ
จ้า แม่ว่าเธอสมควรได้รับโอกาสอีกครั้ง ครูซิเมียนอยู่ไหมคะ